แล้วที่บ้านเธอไม่มีญาติพี่น้องคนอื่นแล้วหรือไง
ไม่มีค่ะ หมวยอยู่กับแม่แค่สองคน
ฉันไม่อนุญาตให้เธอไป นี่มันเวลาทำงาน เธอจะไปได้ยังไง
แต่ถ้าเป็นแม่บอสอะบอสจะทำยังไงคะ
นี่เธอกล้าย้อนฉันเหรอ
ค่ะ แล้วถ้าบอสไม่อนุญาตให้ลา หมวยก็ขอลาออกเลยแล้วกันนะคะ เพราะชีวิตแม่ของหมวยสำคัญกว่างานของบริษัทค่ะ ลาละค่ะ
นี่ ยายหมวย นุก ทำไมเธอถึงปิดงบสิ้นเดือนนี้ไม่ลงตัว รีบหาสาเหตุเลยนะ เพราะถ้าเธอหาไม่ได้ เธอต้องเป็นคนรับผิดชอบส่วนที่หายไปทั้งหมด เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจค่ะ
ส่วนเธอ ทำไมถึงทำยอดขายเดือนนี้ได้น้อย ทั้งๆที่ผ่านมาก็ทำทะลุเป้ามาตลอด
ก็กำลังรอ confirm จากลูกค้าอีกหลายเจ้าค่ะ ช่วงนี้หลายบริษัทอยู่ในช่วงขาลง ก็เลยปิดยอดได้ช้าค่ะ
แต่นั่นมันก็ไม่ใช่ข้ออ้างนะ เธอมีหน้าที่ที่ต้องปิดยอดให้ได้ตามเป้า ถ้าเธอทำไม่ได้ก็ต้องพิจารณาตัวเอง
ขอโทษค่ะบอส หมวยจะเร่งปิดยอดให้ทันสิ้นเดือนนี้นะคะ
ทำให้ได้อย่างที่พูดแล้วกัน
เข้าใจแล้วค่ะ
อย่าคิดว่าการที่เธอเป็นเซลล์มือหนึ่งของบริษัทแล้วจะรอดนะ ยังมีเซลล์ดีๆมารอแทนที่เธออีกเยอะ กลับไปทำงานได้แล้ว
ค่ะบอส
ค่ะบอส
แก หาได้ยังเหรอว่ายอดมันหายไปไหนอะ
อืม เจอแล้วอ่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นลูกค้าขอเคลมบ้าง ขอคืนบ้าง แต่ฉันไม่ได้ตัดยอดอ่ะ
ส่วนฉันยังไม่มีลูกค้ามา confirm เลยสักเจ้า ถ้าปิดยอดไม่ทันสิ้นเดือนนี้ฉันตายแน่ๆเลยแก
ใจเย็นสิแก แกก็ปิดยอดได้ทุกเดือนน่ะ บอสเขาก็พูดเกินไป ทีแกปิดยอดได้อ่ะ เขาไม่เคยชมเลยสักคำ พอทำงานช้าหน่อยอ่ะ เอะอะก็ขู่ นั่นไงลูกค้าโทรมาแล้ว
ถ้าใช่ก็ดีสิแป๊บนึงนะแก ฮัลโหลค่ะแม่ มีอะไรหรือเปล่าคะ
หมวย วันนี้ลูกลางานพาแม่ไปหาหมอหน่อยได้ไหมลูกแม่รู้สึกไม่สบายตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วอะ
แม่นอนพักนิ่งๆไว้ก่อนนะ อย่าลุกเดินไปไหน เดี๋ยวหนูจะรีบลางานกลับไปหาแม่นะ
ได้จ้ะลูก งั้นขอแม่นอนพักก่อนนะ แค่นี้นะลูกนะ
ค่ะแม่ แค่นี้ก่อนนะคะ
แม่ไม่สบายเหรอแก
อืม แกอยู่คนเดียวด้วยอ่ะ ฉันต้องรีบพาแม่ไปหาหมอแล้วว่ะ แกว่าถ้าฉันเข้าไปลางานกับบอสตอนนี้ ฉันจะโดนด่าปะ
โดนอยู่แล้วแหละ แต่แกอย่าไปสนใจเลย เรื่องแม่สำคัญกว่า รีบไปเถอะ
เออเอองั้นฉันไปก่อนนะ
รีบไปเถอะ
เข้ามา เธอมีปัญหาอะไรอีก
วันนี้หมวยขอลาครึ่งวันนะคะ พอดีมีธุระที่ต้องรีบไปจัดการค่ะ
ธุระอะไรของเธอถึงก็ต้องลากระทันหันแบบนี้ ตามกฎแล้ว เธอต้องลาล่วงหน้า1 วันนะ
พอดีคุณแม่โทรมาบอกว่าป่วยกระทันหันนะคะ เลยต้องรีบพาแกไปหาหมอด่วน
แล้วที่บ้านเธอไม่มีญาติพี่น้องคนอื่นแล้วหรือไง ทำไมต้องเป็นเธอ
ไม่มีค่ะ หมวยอยู่กับแม่แค่2 คน เดี๋ยวหมวยต้องรีบไปแล้ว ตอนนี้แม่เขาลุกไม่ไหวแล้วอะค่ะ
ฉันไม่อนุญาตให้เธอไป นี่มันเวลาทำงาน เธอจะไปได้ยังไง
แต่ว่านี่มันเรื่องจำเป็นนะคะบอส ส่วนเรื่องงานนะบอสไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ ยังไงก็เสร็จทันสิ้นเดือนแน่นอน
เธออย่าคิดว่าเป็นพนักงานดีเด่นแล้วเธอจะทำอะไรก็ได้นะ ถ้าทุกคนคิดแบบเธอ บริษัทก็แย่กันพอดี
แต่นี่มันเหตุสุวิสัยนะคะ จะให้หมวยแจ้งล่วงหน้าได้ยังไง
ไม่ได้ กฎก็คือกฎ ถ้าเธอทำตามไม่ได้ ก็ลาออกไปซะ อย่ามาเป็นตัวถ่วงของบริษัท
หมวยชื่นชมนะคะ ที่บอสทำตามกฎของบริษัท แต่บอสก็ควรพิจารณาเป็นเรื่องๆไปสิคะว่าเรื่องไหนได้หรือไม่ได้ แต่ถ้าเป็นแม่บอสอะ บอสจะทำยังไงคะ
นี่เธอกล้าย้อนฉันเหรอ
ค่ะ แล้วถ้าบอสไม่อนุญาตให้ลาหมวยก็ขอลาออกเลยแล้วกันนะคะเพราะชีวิตแม่ของหมวยสำคัญกว่างานของบริษัทค่ะ ลาละค่ะ
นี่ ยายหมวย สวัสดีค่ะคุณเบล โทรมาหาฟ้าโดยตรงขนาดนี้ มีเรื่องอะไรให้ฟ้าช่วยเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ทำไมคุณฟ้าส่งเซลล์คนใหม่มาคุยงานกับเบลล่ะคะ เนี่ยคุยไม่รู้เรื่องเลยนะคะ แล้วเบลก็ต้องมานั่งคุยใหม่หมดทุกอย่างเลยค่ะ เบลต้องการคุยกับเซลล์คนเก่ามากกว่าค่ะ
ฟ้าต้องขอโทษจริงๆนะคะ พอดีว่าเซลล์คนเก่าเขาลาออกแบบกระทันหันด้วยเหตุผลส่วนตัว ยังไงคุณเบลคุยเรื่องออเดอร์ล็อตนี้กับฟ้าโดยตรงก็ได้นะคะ
พอดีเบลคุยรายละเอียดไว้กับคุณหมวยหมดแล้วค่ะ มันเสียเวลามากเลยนะคะ ที่เบลต้องมาพูดซ้ำ ถ้าไม่ได้คุณหมวยกลับมา เบลขอ cancel ไปก่อนนะคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวยังไงฟ้าจะรีบจัดการให้นะคะ สวัสดีค่ะ แกนี่ตัวปัญหาจริงๆแล้วนะยายหมวย ออกไปแล้วยังจะหาเรื่องมาให้ฉันอีก นุก เข้ามาพบฉันที่ห้องด่วน เข้ามา
บอสเรียกนุกมา มีอะไรเหรอคะ
ฉันอยากให้เธอไปตามหมวยกลับมาทำงานหน่อย บอกไปว่างานอะไรที่ค้างอยู่กลับมาทำให้เสร็จ อย่าปัดความรับผิดชอบ
แต่หมวยเขาได้งานใหม่ไปแล้วนะคะ
นี่เพิ่งจะผ่านมาอาทิตย์เดียวเองนะ อะไรจะได้งานไวขนาดนั้น ไม่รู้แหละ ยังไงเธอก็ต้องตามหมวยกลับมาปิดยอดของคุณเบลให้ได้ ถ้าไม่ได้ ฉันจะไล่เธอออกอีกคน
ค่ะบอส เดี๋ยวนุกจัดการให้นะคะ ขอตัวก่อนค่ะ
รีบๆไปจัดการไป
ขอบคุณค่ะ
เอ้าแก มาทำไมไม่บอกเนี่ย
มาเซอร์ไพรส์แล้วนี่แม่หายดียัง อ่ะ ฉันซื้อยาบำรุงมาฝาก
หลังออกจากโรงพยาบาลอ่ะก็ดีขึ้นมากแล้วแหละขอบใจสำหรับยานะ
อืม เออ ที่ฉันมาวันเนี้ยฉันจะมาถามแกว่า แกอยากกลับไปทำงานที่เดิมไหม บอสเขาดูเครียดมากเลยอ่ะ เขากลัวเสียลูกค้าแบบคุณเบลไป
ก็แง่แหละคุณเบลเขาเป็นลูกค้ารายใหญ่นี่นา ถ้าเสียเขาไปนี่ยอดบริษัทตกหวบแน่
แล้วแกจะเอาไงอ่ะ จะกลับไปปะ
ไม่อ่ะใครจะอยากกลับไปทำงานกับคนแบบนั้นพอไม่ชอบใจอะไรก็ไล่ออกที่อย่างนี้นะไม่เห็นความสำคัญ นี่มันเจ้านายที่เห็นกับผลประโยชน์ชัดๆเลย
อืม ก็จริงแหละ อย่างเรื่องแม่แกตอนนั้น ฉันก็ว่าบอสทำเกินไป ฉันเลยอยากรู้นะว่าถ้าเรื่องเนี้ยเกิดกับครอบครัวเขา เขายังจะเห็นงานสำคัญกับครอบครัวอยู่หรือเปล่า
คนแบบนั้นนะครอบครัวก็คงไม่สำคัญเท่างานหรอกดูๆแล้วไม่ค่อยมีใครอยากจะคบด้วยเท่าไหร่ปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างนะแย่มาก
อืม แต่ถ้าแกไม่กลับไปทำงานอ่ะ บอสเขาขู่ว่าจะไล่ฉันออกด้วย
ก็ออกมาเลยสิบริษัทใหม่ที่ฉันทำงานอ่ะเขาเปิดรับฝ่ายบัญชีอยู่นะประสบการณ์แบบแกอ่ะเขารับอยู่แล้วสนใจไหม
อืม ฉันว่าน่าสนใจดีนะ ได้ยินแบบเนี้ยฉันค่อยสบายใจหน่อย เอาไว้เดี๋ยวฉันบอกแกอีกทีนะ
ได้เออไหนๆก็มาแล้ววันนี้อยู่กินข้าวเป็นเพื่อนฉันก่อนสิ
อืม โอเค
อะไรกัน เรื่องแค่นี้ก็ทำไม่ได้ แล้วทีนี้จะทำยังไง ถ้าทำยอดไม่ได้ ก็ลำบากกันหมดเนี่ยแหละ
นุกพยายามแล้วนะคะ แต่หมวยเขาไม่กลับมา เขาบอกว่าที่บริษัทใหม่เจ้านายน่ารักแล้วก็เป็นกันเองมากกว่า เขาไม่อยากทิ้งงานมาค่ะ
นี่เธอแอบหลอกด่าฉันเหรอนุก
เปล่าค่ะ นุกแค่พูดความจริง
โอ๊ย ฉันละปวดหัวกับพวกเธอจริงๆเลย คนหนึงก็ลาออก อีกคนนึงก็ทำงานไม่ได้เรื่อง กับอีกแค่พาเพื่อนกลับมาทำงานแค่เนี้ย ก็ยังทำไม่ได้ ไม่มีความสามารถแบบเนี้ยมีหน้าล่ะ ถึงทำงานพลาดอยู่บ่อย
มันเกี่ยวอะไรกันคะบอส เรื่องเนี้ยมันขึ้นอยู่กับความสมัครใจ นุกทำหน้าที่ของนุกดีที่สุดแล้ว เขาจะกลับมาหรือไม่กลับมา มันก็ไม่เกี่ยวกับนุกแล้วนะคะ
ๆ เกี่ยวสิ เพราะถ้าเธอพูดโน้มน้าวเก่ง หมวยก็คงกลับมาทำงาน อ๋อ ลืมไป เธอเป็นแค่พนักงานบัญชี ไม่ใช่เซลล์นี่เนาะ
นุกว่ามันไม่เกี่ยวกับนุกหรอกค่ะ บอสน่าจะดูตัวเองบ้างนะคะ ว่าเป็นสาเหตุที่หมวยไม่อยากกลับมาทำงานหรือเปล่า
ทำไม ฉันไม่ทำอะไร ถ้าจะมากล่าวหาฉันอยู่แบบเนี้ย เอาเวลาไปโน้มน้าวหมวยดีกว่าไหม ถ้าข่าวเนี่ยเธอทำไม่ได้ ก็ไม่ต้องกลับมาทำงานที่นี่อีก
ไม่ทำค่ะ เพราะนุกจะขอลาออกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นุกทนทำงานกับเจ้านายแบบนี้ไม่ได้จริงๆ ขอตัวนะคะ
เออ ดี ออกไปให้หมดเลย ฉันไม่ง้อหรอก ยังมีคนอยากทำงานที่นี่อีกตั้งเยอะ
ตั้งแต่หมวยกับนุกลาออกไป ฟ้าก็รับสมัครพนักงานใหม่ๆเข้ามา แต่ทุกคนก็ทำงานไม่ได้ดั่งใจฟ้าสักอย่าง
ใช้ไม่ได้ ไม่ได้เรื่อง ถ้าจะทำงานแบบเนี้ย ไม่ต้องทำ กลับไปทำมาใหม่
ฟ้ายังคงต่อว่าและพูดจาไม่รักษาน้ำใจกับพนักงานในบริษัททุกคนเหมือนเดิม จนไม่มีใครทนฟ้าได้อีกต่อไป
ผมขอลาออกครับ
เมื่อไม่มีใครทำงานให้ฟ้าได้ ยอดขายของบริษัทก็ตกฮวบจนกิจการดำเนินต่อไปไม่ได้ และต้องปิดตัวลงในที่สุด
พอได้ย้ายงานแล้วอ่ะฉันโคตรมีความสุขเลย เจ้านายที่นี่นะดูแลพนักงานดียังกับคนในครอบครัว แบบนี้สิออฟฟิศในฝัน ฉันอยากมาทำงานทุกวันเลย
ดีแล้วแหละแกที่ออกมาได้อะขืนอยู่ต่อนะเป็นโรคประสาทแน่ๆตีนกาขึ้นอีกด้วยเพราะว่าเครียด
ต่อให้ฉันตีนกาขึ้นนะก็ไม่เท่าของเยบอนหรอกลายนั้นไม่รู้เป็นอะไรทำหน้าเครียดทั้งวัน ฉันว่านะหมดเงินไปเยอะแน่เลยกับการไปอัพหน้าไม่ให้ตึงเหมือนเดิมอะ
แกนี่ก็กัดเก่งเหมือนกันนะ
แต่ว่าฉันก็แอบสมน้ำหน้าอยู่นะทำตัวเองทั้งนั้นเลยนี่ถ้าบอสอะเห็นใจคนอื่นสักนิดเขาก็คงไม่เป็นแบบนี้หรอก
อืมแต่ฉันก็อดเป็นห่วงไม่ได้นะพนักงานลาออกกันเกือบหมดแบบเนี้ยไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงบ้าง
นี่แกยังจะไปเป็นห่วงเขาอีกนะเขาทำแกซะขนาดนี้อะใครทำอะไรไว้ก็ต้องได้รับผลแบบนั้นแหละ
แต่ฉันว่าเขาก็คงได้รับบทเรียนแล้วแหละคงเข็ดแล้วมั้ง
ก็ไม่แน่นะฉันไม่รู้ว่าเขาจะคิดได้หรือเปล่าว่าปัญหาทุกอย่างอ่ะมันเกิดจากตัวเขาและถ้าเขายังเป็นแบบนี้ต่อไปคงไม่มีใครอยากร่วมงานกับเขาหรอก
อืมกินข้าวเหอะ